ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Half-Life 2 Episode 1 ผมกัปตันชีปไม่นึกเลยว่าจะได้มาเล่นเกม Half-Life 2 Episode 1 เร็วขนาดนี้ครับ แต่ผมคิดว่าไหนๆก็ทำ Half-Life 2 จนจบแล้วเนี่ย ก็อัดไปเลยทีเดียวรวดเดียวเลยดีกว่านะ โดยที่ความยากที่เล่นก็คือ normal ครับ แต่ผมจะมีกฎเล็กน้อยในการเล่นครั้งนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเกมแล้วกัน บทแรกครับ Undue Alarm Chapter 1 Go
Tell me, Dr. Freeman, if you can. You have destroyed so much.
บอกฉันสิ ดร. ฟรีแมน ถ้านายสามารถบอก ฉันได้
What is it exactly that you have created?
นายทำลายไปมากมายและสิ่งที่นายสร้างขึ้นมา ล่ะ
Can you name even one thing?
นายช่วยบอกมาสักอย่างหนึ่งได้ไหม
I thought not.
ฉันคิดว่าไม่ ย้อนกลับไปที่ตอนจบ Half-Life 2 ครับ ถ้าใครไม่ได้ดู Half-Life 2 ก็ spoil ล้วนๆ เราทำลาย portal ของ Combine ไปครับ ทำให้ portal นี้เกิดการระเบิดขึ้นมา พวกวอติกันเองต่างก็มาช่วยอเล็กซ์นะครับ ผมเรียกว่ามาช่วยละกัน เพอเอิญไม่ได้เปิดซับด้วยสิ เดี๋ยวรอหลัง cutscene แล้วกันครับ G-Man นะอยากมาคุยกับเรา แต่ไม่สามารถมาสั่งการเราได้ครับ
See about that.
น่าคิดนะว่าทำไมวอร์แกนถึงมากัน G-Man ออกจากฟรีแมน Undue Alarm ภายใต้สัญญาณเตือน
He has to be somewhere around here.
เขาต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
Gotta be close. Just
ผมได้ยินเสียงด็อกกันเลยนะ
any luck over there, dog?
อยู่ตรงนั้นไหมด็อก ไง <laughs> หมาโหดด็อกนะ
Dog, I think I found something.
ฉันคิดว่าเจอบางอย่าง
Drop what you're doing and help me over here. Oh my God!
โอ้ my god
Gordon!
<laughs>
I was so worried.
เธอกังวลกับเรามากครับ อ้าว อะไร
Hey, <laughs> the gravity gun. Give it to him, dog.
อะไรกิฟต์อีกด้วยอ๋อปืนครับ Gravity Gun
There, Gordon. Dog's happy to see you. I can tell. <laughs> Okay, dog. Go get the monitor set up so we can check in with my dad.
เขาบอกว่า ไปทำให้มอนิเตอร์ให้ทำงานได้
He's been worried sick about us. He was so sure I wouldn't find you here.
แล้วก็เดี๋ยวไปหาพ่อกันนะครับคือ หาอีไลแวน
Citadel's really coming apart.
โอเคเดี๋ยว เปิดซับก่อน ผมก็ไม่ได้เช็คนะครับ ขออภัยด้วย ซับมันอยู่ตรงไหนวะ Difficult Keyboard Mouse Audio เอ๊ะ นี่เกมนี้จะเรียกว่า Caption นะครับ เขาสามารถเปิดตรงส่วนทั้ง Closed Caption Closed Caption ก็คือบรรยายทุกอย่างในเกมเลย อย่างเช่น Alex ร้องว่าโอ๊ย มันก็จะขึ้นว่าคำว่าโอ๊ย อะไรประมาณนี้ <laughs> ส่วน Subtitle เนี่ยขอแค่ Dialog อย่างเดียวก็พอ
I still don't know how we got out of there. The last thing I remember is
เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกไปจากตรงนู้นได้ยังไงเพราะสิ่งสุดท้ายที่
huge explosion, then
ฉันจำได้เนี่ย
I heard Vortigaunts.
มันเกิดการระเบิด แล้วฉันได้ยิน เสียงวอติกอน
Next thing I knew, Dog was digging me out of the rubble.
สิ่งถัดมาก็คือเห็นด็อกเนี่ย พยายามขุดชั้นออกมา
It's all so strange.
มันแปลกมากเลย
We should... It's my dad.
มาแล้วครับ
We've been trying to reach him for hours.
พยายามติดต่อคุณพ่อมาเป็น หลายชั่วโมงแล้ว
Wait till he hears that we found you. Come on.
แล้วกูขึ้นยังไงอะอ๋อนี่ ไม่ได้เล่นนานจริงๆนะครับ ผมเรียกว่าเล่นประมาณ2ครั้งนะ ถ้าที่จำได้ครับ
Dad. Dad, are you there?
พ่อคะ พ่ออยู่ไหน อเล็กซ์ ตอบ ด้วย
Hold on a sec, there's so much interference. Hey, Dog, give me a hand with this.
ก็ขอให้ด็อกช่วยเหลือครับ ผมต้องพากย์เสียงอเล็กไหมเนี่ยถามจริง อย่าเลยเนาะ อเล็กช่วยด้วย
Okay. A little to the right. There we go. Hold it there. We got it.
อ๋อ
Dad.
โอเค อเล็กลูกอยู่ไหนอ่ะ ช่วยบอกทีว่าอยู่นอกเมือง
Well, not quite yet.
แล้วยัง ครับ
But listen, Dad, we found him.
ยังไม่อยู่นอกเมืองนะพ่อเองก็ตกใจครับ เจอกอร์ดอนเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฟังนะ เธอทั้งสองคนนะต้องรีบออกไปจากเมือง เพราะว่าซิตาเดลมันอาจจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่แล้วมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันกลัวอย่างนั้นนะ เพราะว่าเซ็นเซอร์ระบุไว้แล้วครับว่า Dark Energy พลังงานมืดเนี่ยกำลัง เร่งสสารตัวเองขึ้นมานะครับ ไอแซคก็มาบังนะอีไลจะคุยกับลูกครับ เฮ้ย หยุด
Dad?
โอ้
I'm sorry, but surely there's no need for undue alarm. Alex is well out of harm's way by now.
ไคลเนอร์ก็บอ กว่าเฮ้ย
Actually, we're still at the Citadel.
ไม่ จำเป็นต้องเร่งรีบเลย เพราะว่าอเล็กก็ไม่ได้บาดเจ็บ แต่ไคลเนอร์ไม่รู้เลยครับว่าเรายังอยู่ในเมืองนี้ครับ น่ะ ก็เลยตกใจนั่นเอง
Nothing short of a direct intervention in the core could possibly retard the reaction.
ซึ่งตอนนี้ ไม่มีเวลา แล้วครับ
You mean going in?
Into the core, yes, but it's far too dangerous to consider.
เขาบอกว่าวิธีการออก ไปคือเราต้องเข้าไปข้างใน
The chamber will be bathed in radiation.
ครับ
Well, you do have the hazard suit.
ซึ่งอาจ จะเสี่ยงต่อ
Find a way into the Citadel, it's possible we could...
การปนเปื้อน รังสี ถ้าเราสามารถหาทางออกจาก
Alex, no!
Citadel ได้อะ
Izzy, talk some sense into her.
จำเป็นต้องเข้าไปข้างในอะ
I'm sorry, Eli, but I don't see any other way.
เขาก็ บอกว่าเฮ้ยไอแซคช่วย พูดสิ่งที่มัน make sense กว่านี้ได้ไหมเขา
It would help us evacuate more citizens.
บอกว่าช่วยไม่ได้ครับ
You can do this, Dad.
มันอาจจะใช้แผนหนึ่งได้ คือใช้
Okay, just promise me.
รถไฟเพื่ออพยพออก ไปนะ
Promise me that you won't take a single unnecessary risk.
ซึ่งอีไลก็บอกว่า
I promise. I love you.
อย่าเสี่ยงโดยไม่ จำเป็นเด็ดขาดนะครับ
I love you too, baby.
แล้วก็ล่ำลาไป
Don't worry. I'll see you soon.
ไงล่ะด็อก
Yeah.
ด็อกมึงขว้างกลัวไปเลย เลยกว่านะ
Don't worry.
ไงล่ะเล็กซ์ตบหน้าตัวเองที นึงครับ
Let's see if we can find a way into the Citadel from somewhere along the rim.
โอเคมาหาทางไปที่ Citadel ดีกว่า Citadel ตอนนี้ ยัง
Dog, a little help, please?
นี่มัน หอคอยซาวรอนชัดๆครับ เราอยู่ในมอดอใช่ไหมเนี่ยเหมือนเลยนะ เหมือนเลย
Thanks.
<laughs> หยิบซ่ากันชิป ไปด้วยไปด้วย
Okay, boy, pack up and meet us on the far side of this ridge.
โอ้ย เขาบอกว่าให้ไปเจออีกฟากหนึ่งของซับโอ้โห
Whoa. What a drop.
ว่า drop เลยนะถ้าตกลงไปนะมึงตายแน่นอนเอ้า
After you, Gordon.
หลังจากเราเหรอโอเคได้ได้ได้
Careful.
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเอาแล้วเนี่ยล่ะ Portal ไม่ใช่ Portal ปืน Gravity Gun เองก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับกลายเป็นสีส้มนะ ถ้าจำได้นะครับในช่วงสุดท้ายของเกมภาค
Why's Dog taking so long?
2 เนี่ย
Dog!
ปืนมันสีฟ้านะซึ่งสามารถจะดึง object ใหญ่ๆเท่า
Dog! Look out!
คนได้นะครับ อะไร
Oh my God, dog! Dog! Dog, are you all right?
นั่นไงไม่เป็นไรหรอก
Oh, thank God.
Thank God
You scared the hell out of me.
มีอะไรจะทำบ้างฮะ เบื่อครับ
Now stay with us
เบื่อ
and help us find a way over.
ก็ช่วยหาทางไปทีนะจะเข้าไปยังไงดีเนี่ย
I cannot believe you're trying to get back in that place.
ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
This isn't gonna be easy.
ต้องเข้าไปที่นั่น มันไม่ง่ายแน่นอน
Well, dog,
เฮ้ยนี่ คือตึกที่
what do you think? Any ideas?
ชัวร์เลยครับใน part ที่12นะ Follow Freeman นะเราต้องเข้าไปในตึกนั้นครับ ทำอะไรเอ่ย
All right, dog. It's not too helpful.
มันไม่ช่วยอะไรเลยนะการปาหินเข้าไปตรงนู้นน่ะ
There has to be a way to get across.
มันอาจจะมีทางที่ ข้ามไปได้ยังไง
But how?
ล่ะ
What about...
แล้วถ้า
Dog?
ด็อกมีไอเดียครับ
Dog, where are you going?
ด็อกเธอจะทำอะไร
Was it something I said?
มันต้องมีบางอย่างใช่ไหม
Huh?
เพราะว่าสิ่งที่ฉันพูดใช่ไหม
Dog, what are you...
นี่ทำไมผม ต้องแปลมันทุกประโยค
I think Dog needs a few bolts tightened.
เลยนะ
Look out!
<laughs> มึงปารถมาทำไมด็อก
Dog, really, that was a little close.
ด็อกนี่มันใกล้เกินไปนะ
What's gotten into you, huh? How exactly is this supposed to help us?
เป็นอะไรไอ้หนู แล้วไอ้เนี่ยมันช่วยอะไรได้
What? Wait a minute.
ฮะ
Oh,
เดี๋ยวก่อน
<laughs> you're not serious.
<laughs> ไหนไม่ซีเรียสใช่ไหม จริงเหรอ จริงสิ เอาเลย กูสนับสนุนแผนนี้ครับ
Well, <laughs>
กอร์ดอน
Gordon,
ถ้ามี อะไรดีกว่านี้ให้รีบบอกเลย
unless you have a better suggestion, he is a robot. He's done the math.
เขาเป็นหุ่นยนต์น่ะเขาคำนวณเลขได้ใช่ไหม แอบคุยกันครับนะ นายคำนวณเลขเป็นไหมไม่เป็นน่ะ
Uh-huh.
<laughs>
I want you to get out of here as fast as you can.
ฉันอยากให้ นายออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ไปหาพ่อ
Go find Dad. We'll catch up. Don't worry.
เราจะตามนายไปไม่ต้องกังวล คือ ทั้งส
All right, all right.
องคนเนี่ยเอาเลือกสองคนแล้วกันนะครับ
I'll miss you too. Now, don't worry about me.
รักกัน มากนะผูกพันกันมากนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนที่อเล็กถูกจับตัวไปเนี่ย
I'll see you soon. Get in the passenger side, Gordon.
ด็อกก็รู้ด้วยครับแล้วก็ กระวนกระวายนะ
<laughs> Brace yourself, Gordon.
โอเคจับดีๆนะกอร์ดอน เอาแล้วเว้ย
Okay, dog, let's do it.
โอเค ปาไปเลยด็อก
Before I change my...
<laughs> ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยน นั่นไงครับรถไฟนะ โอเค
Careful, hold on.
มึงปาไปเหอะมึงปาไปเลยกูหลับตาแล้ว
Whoa.
<laughs>
Phew.
ด็อกนะครับ
Whew. Good throw, dog.
ปาเก่งมากด็ อก
Now go, boy, go on.
ไปเถอะนะไอ้หนู
You'll be fine, just... Uh-oh. What now?
เอาแล้ว
Whoa.
ลาก่อน
Hold on.
ทำไมมันรู้สึกขนลุกเลยเสียวแทน เวลาเล่นเกม First Person พวกนี้นะครับเวลาเจอฉากที่มันลงจากที่สูงกว่านี้นะผมขนลุกทุกทีเลยนะโอ้ย ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่ ผมไม่ถูกกับเรื่องแบบนี้เลยนะ ไม่เคยชินเลยครับ เล่นมาก็หลายเกมแล้วนะ
Phew. All right, let's get off before the next ride starts.
ขนแขน stand up เลยครับ ไป เฮ้ยอย่า
Holy crap.
คงประมาณแบบ อารมณ์นั่ง roller coaster นะครับ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เรา save เกมกด F6 โอเค โอ้โห
My God, this place is really coming apart.
ก็เธอบอกว่าที่นี่น่าจะพังออกมาจริงๆแล้วสินะ ใช่ครับ
This is unbelievable.
นี่มันไม่น่าเชื่อเลย ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย ไม่รู้เหรอ
Oh, what a drop.
กูลงทางนี้ละกันนะ กูรู้แล้ว
We gotta find a way down to the core.
ฮึบ <laughs> เราต้องหาทางไปที่คอ แน่นอน ถ้าเรามีแผนที่คงจะดีไม่น้อย แผนที่เหรอ
Oh my God. Stalkers.
พวก stalker โอ้เพิ่งรู้ชื่อนะเนี่ย
Well, they shouldn't bother us if we leave them alone.
คิดว่ามันคงไม่กวนเราหรอกนะ ถ้าเราปล่อยมันไว้เพียงลำพังนะครับ
I'll just disable this field and...
ฉันจะปิด field นี้เอง แล้ว ก็
I can't get this down.
ไม่สามารถเอาลงได้อะมีบางอย่าง
Something... It's that stalker.
นั่นไงล่ะ เป็นเพราะ stalker
He's holding it from the other side.
เขากำลังควบคุมอยู่ฝั่งตรง ข้ามนั่น
We don't have time to look for another way around.
เราไม่มีเวลาดูแล้ว
How are we gonna get through here?
จะผ่านไปยังไงดีล่ะ ผ่านไปยังไงดีวะ
Roller mines. They could help us get out of here.
roller mine ไอ้นี่น่าจะช่วยได้ เหรอ ไอ้เนี่ยเห รอ
Can you find where those roller mines are laying?
ไม่ไอ้นี่ ไม่ใช่
I've got an idea how to use one.
นี่ไม่ใช่ roller mine ดีวะ นี่อะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่ roller mine เนี่ยมัน stalker ชัดๆครับ roller mine อ๋อ นี่อันนี้คือ roller mine นะครับ มันเป็นลูกบอลที่คอยขัดขวางระหว่างที่เราขับรถต่างๆ เฮ้ย ลงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่เสี่ยงนะ ฮึบ ดีมาก ดีมาก ชาร์จเร็วดี ชอบครับ เฮ้ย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 กูเอาลูกเดียวพอ กูเอาลูกเดียวพอ โอ้ย เอาเฮ้ย เอาไปหมดทุกลูกแล้ว อ๋อโอเค โอเค โอ้ย โอ้ไปอย่ายุ่ง ออกไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มันทุลักทุเลกว่าที่ผมคิดไว้นะ มา ขึ้นไป ขอบคุณครับ roller mine นี้น่าจะทำการป่วนพวก stalker ที่อยู่ในนั้นได้นะ
Oh, you found one.
นายเจอหนึ่งอันแล้วนี่
Dad taught me how to reset the targeting system on these things.
ซึ่งพ่อของฉันก็
A little extra juice in the right spot, and it's on our side.
สอนวิธี ทำการเปลี่ยนระบบ target นะครับ น่าจะ
I'll hold it up where I can work on it.
เปลี่ยนมาอยู่เป็นฝั่งเราได้ มึงเปลี่ยนให้กูสิ นั่นไง
There it is.
ไปเลยครับ
It's a lot more unstable, but it should last long enough to take out the big dog.
มันก็อาจ จะไม่ได้เสถียรนัก แต่ก็น่าจะอยู่นานพอนะ <laughs> ดีมาก
Okay.
โอเค
We can get through now.
ตอนนี้น่าจะผ่านไปได้แล้ว
Let's go.
ไปเถอะ ยังดีนะ ผมว่ามันดีขึ้นนะครับ ตรงที่มีลูกเล่นสามารถ interact กับอเล็กซ์ได้ คืออย่างน้อยก็คิดว่าอเล็กซ์มีประโยชน์นอกจาก เปิดประตูฮะ ถ้าในภาค2เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นภาระมากกว่านะครับ ชอบไปยืนอยู่หน้าเราแล้วก็ไปตายนะครับ
Soldiers.
ดูเหมือนว่าทหารต่างๆเนี่ยจะยุ่งอยู่กับอะไรบางอย่างนะครับ อพยพใช่ไหม แต่ที่มันไม่ปลอดภัยนี่ เออ เฮ้ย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  เอ้า
Well, that was random.
<laughs> เธอบอกว่า this was random นะคือมัน
Talk about unstable.
สุ่มเกินไปนะครับ เหตุการณ์พวก นี้มันอันตราย
I really don't think we should hang around.
เกินนะ ถ้าเราเดินอยู่ในซากปรักหักพังอย่างนี้ แน่นอนครับ ไม่มีที่ไหนปลอดภัย เราจะไปยังไงต่อ กระโดดเหรอ โอเค save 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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอางี้เลยฮะ
Oh,
เอาอเล็กซ์เกือบแล้ว
we gotta cross through that?
Holy crap นี่เราต้องข้ามไอ้ฝั่งนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปวิ่งครับวิ่ง
I'll be right behind you.
ฉันตามหลังนายนะ เออมึงมาเอออเล็กซ์ อ๋ออเล็กฉลาดนะครับอเล็กรอรอบถัดไปนะ มาแล้ว ไป มาเร็ว มาเร็วอเล็ก <laughs> ยังดีนะ ฐานเธอมั่นคงครับ เรารอดแล้วล่ะ เออ ดี อุ้ย นี่ไง นี่คือที่ที่เราถูกตกลงมานะครับ แล้วก็ชาร์จปืน gravity กันนะ เกือบเลือก portal แล้ว คล้ายๆกันเลยครับ คล้ายกันยังไงวะ เอ้า เฮ้ย
What went on in here?
อะไรออกไปล่ะ ผมบอกเลยแล้วกันนะครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Overseer มันเป็นสิ่งที่ดร.บรีนเนี่ยคุยกับ Overseer เนี่ยแหละใน
What the hell are those things?
ภาคที่แล้วนะครับ ก่อนที่จะขึ้น portal หนีไป
Maybe this console has some useful information.
บางทีคอนโซลพวกนี้น่าจะมีประโยชน์กับเรา สิ่งที่ ดร.
Let me see if I can pinpoint a path to the
บรีนคุยนะ ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องพิกัดของ portal นะครับ แล้วก็สถานการณ์นั่นไง
Green? How?
บรีนยังไงล่ะ
The portal destination is untenable. Surely you can
เขาบอกว่าตำแหน่ง portal ที่จะวาร์ปไปเนี่ยมันไม่เสถียร เลย
Thank God it's just
untenable ครับ ไม่น่าจะไปนะ
Let me see if I can find it.
เขาบอกว่าหา host body ตรงนี้น่าสนใจนะครับ host body เนี่ยคืออะไร host body ก็คือเหมือนกับว่า พวก parasite ปรสิตเนี่ยต้องมีตัว body ของเหยื่อที่อาศัยอยู่ นั่นไงครับ เห็นชัดๆเลยนะ พวกนี้เรียกว่า Overseer ครับ คำถามคือ Overseer พวกนี้ทำไมอยู่ใน Citadel เกี่ยวอะไรกับ Breen เกี่ยวอะไรกับมนุษยชาติ แล้วมันจะถูกส่งไปไหนครับ โอ้ย น่า
Let's get out of here.
ออกไปจากที่นี่เหอะเอ้ย มันทำอะไรบางอย่างที่เอฟเฟกต์กับจิตใจของเรานะ
What the hell was that thing?
ไม่รู้สิ <laughs> ผมรู้แค่นั้นแหละ
Whatever that was, it's gone now.
ไม่ว่าอะไรก็ตามตอนนี้มันไปแล้ว แล้วก็ออกไปจากที่นี่เถอะ เห็นด้วยครับ ตรงจุดนี้เองยังเป็นความลับของเกม Half-Life 2 นะครับ ถ้าเราเล่นจนถึง episode 2 แล้วเนี่ย มันก็ให้เรารู้แค่ประมาณนี้แหละครับนะ ทุกคนเนี่ยก็รอดูนะครับว่า episode 3เนี่ยจะเอายังไงกันเนี่ย อ้าว กอร์ดอน
What's going on in there?
เกิดอะไรขึ้นล่ะ เหตุการณ์เดิมๆแน่เลยครับ เอาแล้วมันดูดแล้ว <laughs> ดี นั่นไง
Hey, it's doing something to the gravity.
มันทำอะไรกับ Gravity กัน ไม่ต้องกังวล
It looks like it did in Breen's portal reactor.
อเล็กซ์ ดูเหมือนว่า ปืนนี้เนี่ยเหมือนที่ทำใน Portal Reactor นะครับ ก็คือเหมือนที่เกิดผลในภาคที่แล้วน่ะนะ
Stays that way.
ซึ่งฉันก็แน่ใจแหละนะว่าน่าจะมีประโยชน์ครับ Handy in some way นะ มีประโยชน์ในบางอย่าง เราทำลูกบอลพลังงานนี้ อ๋อ โอเค โอเค ประตูครับ
Nice thinking.
ฉลาดนี่ แน่นอน มันอยู่กับใครรู้ไหม รู้ไหมมันแรงไหม โอ้ย โอ้ย ตรงนี้ไม่ค่อยมี object อะไรให้ดึงนะครับสำหรับลูกบอลพลังงาน หมดยัง ยังไม่หมด อเล็ก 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 อย่าเข้าไป มันบาเรีย ฮึบ นั่น เอา โจ <laughs> เล็กมันก็โอเคนะครับ ฉลาดกว่าเราอ่ะ ผมก็พยายามยิงแล้วนะครับ แต่ไม่นึกว่าโดนตรง พื้นสะพาน เอ้ย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย ไปเลย ไปเลยมึง หมดยังไม่หมดนะฮะ โอเค ไปครับ ตรงนี้หลักๆแล้วไม่มีอะไรนะ นอกจาก ทำการ ดูด energy ball ผมเรียกว่า energy ball แล้วกันนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปเพื่อเปิด เส้นทางอ่ะ แต่ตรงนี้นะครับจะพิสดารนิดนึงเราต้องยิงกระแทกลงไปโอเค รอบเดียวผ่านครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอเล็กซ์ข้ามได้ไหม โอเคอเล็กซ์ข้ามได้ครับ อะไรอ่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับบางอย่าง เจอคอมไฟบางอย่างเนี่ยผมก็จำได้บางอย่างผมก็จำไม่ได้นะครับ ลิฟต์นี้พาไปไหนเอ่ย สำคัญไหม ไม่สำคัญครับ กระโดดไป save สไลเดอร์ครับมึงอย่ายิงใครยิงวะเอ้า ก็คงอพยพกันไปแหละนะ อันไหนที่ขึ้นยานได้ก็เอา มึงเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
Did you see that?
เห็นมันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไม ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาที่โซนลิฟต์ในช่วงแรกๆแล้วนะครับของ part ที่ 13 Our Benefactor นะ
Second. Got it.
แต่เราจะเข้าไปที่คอพลังงานได้อย่างไรอ่ะ
Looks like this could be a transport elevator to the core.
ตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ ของ Combine เลยครับ นานๆเราจะได้เห็นทีนะไอ้เรื่องวงกลมเนี่ย ปึ๊บ โอเคไป มาเราต้องขึ้นลิฟต์ซึ่งเราจะต้องดูดลูกบอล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  เราจะต้องใส่พลังงานด้วยนั่นไงมาแล้วครับ แหมนานๆจะมาทีนะ
Let's get this thing going. Yeah, we must be on the right track.
ตอนนี้น่าจะมาถูกทางแล้วครับ
Watch out!
ระวัง
Here comes more!
มาอีกแล้วโอ้ยอันนี้เร็ว เร็ว อันนี้ไม่เอา <laughs> Stalker นะครับเอา Combine ครับ โอ้ยอันใหญ่ครับอันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่
Watch out!
ผมว่านะทางที่ดีที่สุดก็คือดูดมานะครับอย่าลิอาจ ตีกลับนะตีกลับคือการกดคลิกซ้ายระหว่างที่ ตัววัตถุเนี่ยมาถึงปืนกราวิตี้กันนะครับมาถึงระยะยิงแล้วซึ่งเมื่อกี้ลองแล้วครับ ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนี่ถ้าเราดูดมาอย่างนี้จะโอเคกว่านะครับเซฟด้วย เอาแล้วลิฟต์เร็วขึ้นแล้ว ไอ้เล็กๆเนี่ยไม่เป็นไรฮะ
What's wrong with this lift?
ลิฟต์เป็นไรล่ะ
Can you get it going again?
เปิดได้ไหม ต้องดึงนี่ออกมาก่อนครับ โอ้โห ทีเดียวอยู่ครับ อันเล็กนี่เหลือบตามองอย่างเดียวเลยดีมากดีมาก มีอะไรก็บอกกันด้วยครับทำตัวให้เป็นประโยชน์มาแล้ว มาแล้ว
Start her up again, Gordon. Do what you did last time. What's going on?
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ยพวกนู้นนี่ stalker ครับ นั่นไง stalker ก็โดนเรียบร้อยครับแล้วก็ทำการ ใส่พลังงานนะผมหามุมอยู่นะเอาตรงนี้แหละอึ๊บ
Good job.
เนี่ย มีเล็กครับทุกอย่างก็ดู smooth ขึ้น นะ
Here we go.
โหแต่ แบบ
Really moving now.
ภาคที่แล้วนี่ภาคหลักนี่ด่ามันไว้เละเลยครับ หงุดหงิดมากเลย
I think I see a stop down below. Let's get off there and see where it leads.
ก็ไม่ถึงกับด่าหรอกนะแต่รำคาญครับ
Look out! Run!
วิ่งวิ่งครับอันนี้คงไม่ไหวแล้ว โอ้ ใหญ่มาก มันใหญ่จริงครับ The Watch Close นะ Achievement Watch Your Head ระวังหัวด้วย คือบางอย่างผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าทำไม Achievement ในเกมที่เล่นมาถึงหายไปนะ